สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวโลก ยิ่งใหญ่ตระการตาอลังการงานสร้างพิธีเปิดเทศกาลสงกรานต์ไทย สองพันยี่สิบสี่ เทศกาลสงกรานต์ไทยปีนี้มาในคอนเซปต์เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ซึ่งจัดพิธีเปิดด้วยขบวนรถพาเหรดมหาสงกรานต์สะท้อนอัตลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์ไทยและกิจกรรมสงกรานต์เต็มรูปแบบ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ ณ ท้องสนามหลวงห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์และทั่วประเทศ โดยมีไฮไลท์ในการจัดงานเช่นกิจกรรมขบวนรถพาเหรดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขบวนพระพุทธรูปขบวนประเพณีของแต่ละภาคและขบวนเทพีสงกรานต์ โดยปีนี้มีแอนโทนีโพซิลอแมนดาออฟดัมแอปทักษอรใหม่ดาวิกาเป็นนางมโหธรเทวี และยังมีขบวนอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังทั้งไทยและต่างชาติเช่นฟ่านปิงปิงนางเอกจีนชื่อดัง นอกจากนี้ยังมีการแปลอักษรด้วยโดรนและเวทีแสดงกิจกรรมต่างๆขนาดใหญ่ แสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่อลังการตระการตา ซึ่งก็มีชาวต่างชาติทั่วโลกแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นตอนนี้พวกเราอยู่กรุงเทพพร้อมมากกับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ต้องสนุกสุดเหวี่ยงกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอน ในช่อง YouTube สื่อรอยเตอร์ ซี เอ็น บี ซี และอื่นๆ ก็มีชาวโลกได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวโลกท่านแรกครับ ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วในการเล่นสงกรานต์ไทยสำหรับฉันและเพื่อนๆยังมันและสนุกเหมือนเดิม หวังว่าเพื่อนๆต่างชาติที่มาเล่นสงกรานต์จะสนุกเหมือนกับพวกเรานะ แล้วเจอกันที่ถนนสีลมจากไต้หวัน ท่านต่อไปครับ สวัสดีปีใหม่คนไทยจากฮ่องกง ปีที่แล้วเล่นสงกรานต์ที่ฮ่องกงเพื่อนบอกว่าถ้าอยากสนุกกับเทศกาลสงกรานต์ไทยแบบดั้งเดิมต้องมาสัมผัสที่ประเทศไทย ตอนนี้อยู่ถนนสีลมมันสุดเหวี่ยงมาก ท่านต่อไปครับ มันกลายเป็นเทศกาลที่ต้องมาทุกปีแล้วสำหรับสงกรานต์ไทย ในฐานะคนญี่ปุ่นก็อยากเชิญชวนคนญี่ปุ่นที่ยังไม่เคยเล่นน้ำสงกรานต์ให้ลองมาสัมผัสดูสักครั้งแล้วจะติดใจจนต้องมาทุกปีแบบฉัน ท่านต่อไปครับ แก๊งพวกเรามาจากสิงคโปร์เริ่มเล่น Midnight Day สงกรานต์ที่หาดใหญ่ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด แล้ว เมื่อวานก็มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ มันและสนุกกว่าปีที่แล้วมากเพราะไม่ต้องกังวลเรื่องโควิด สวัสดีปีใหม่คนไทยทุกคนนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เมื่อคืนวานนี้แก๊งมาเลเซียของฉันโดนแก๊งสิงคโปร์ถล่มหนักมากที่หน้าเวทีคอนเสิร์ต คืนนี้พวกเราจะไปเอาคืน มาสนุกมันสุดเหวี่ยงจอยกันอีกนะเพื่อนสิงคโปร์ สวัสดีปีใหม่ไทยเช่นกัน ท่านต่อไปครับ นับตั้งแต่ที่ฉันมาทำงานอยู่สถานทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทย ก็ได้ร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ทุกปีและปีนี้ก็สนุกเหมือนเดิม สำหรับฉันคิดว่าชาวมุสลิมสามารถเล่นน้ำสงกรานต์ได้เพราะมันคือเทศกาลไม่ใช่พิธีกรรมทางศาสนา ท่านต่อไปครับ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนจากเกาหลีใต้ ขอเสียงคนที่ไปเล่นน้ำที่ถนนข้าวสารวันนี้หน่อยสนุกไหมสำหรับฉันและเพื่อนๆสุดเหวี่ยงมาก คิดว่าพรุ่งนี้จะไปเริ่มต้นที่ถนนสีลมก่อน ใครพร้อมก็มาจอยกันนะ ท่านต่อไปครับ สงกรานต์ไทยปีนี้เป็นครั้งที่สองแต่เป็นครั้งแรกที่มาเล่นที่ขอนแก่นถนนข้าวเหนียว คนเยอะสนุกสนานไม่แพ้ที่ถนนข้าวสาร สวัสดีปีใหม่ไทยขอให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงจากเนเธอร์แลนด์ ท่านต่อไปครับ พวกเรามาจากจีนมาร่วมเทศกาลสงกรานต์ไทยปีนี้เป็นปีที่สองแล้ว เมื่อวานนี้ที่สนามหลวงมันสนุกมากแถมยังได้เจอฟ้านปิงปิงอีกด้วย พรุ่งนี้พวกเราจะไปถนนข้าวสารแล้วมาเจอกันมาจอยกันนะเพื่อนๆ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ที่พัทยาก็สนุกสุดเหวี่ยงเหมือนกันมีเวทีคอนเสิร์ตพร้อมเล่นน้ำสงกรานต์ไปด้วย มีนักท่องเที่ยวจีนที่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์และนักท่องเที่ยวชาติอื่นร่วมเล่นสงกรานต์กันเยอะมาก สวัสดีปีใหม่ไทยจากจีน ท่านต่อไปครับ ทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติถึงคิดว่าสงกรานต์มีแต่ในประเทศไทย ประเทศกัมพูชาของฉันก็มีแถมประวัติศาสตร์ก็เก่าแก่และยาวนานกว่าอีกด้วย เชิญชวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมาสัมผัสสงกรานต์กัมพูชาสักครั้ง ท่านต่อไปครับ ฉันเป็นคนสิงคโปร์หลายวันก่อนก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่สถานทูตไทยประจำสิงคโปร์ แต่รู้สึกว่ามันยังสนุกไม่พอเลยชวนเพื่อนๆมาสาดน้ำกันต่อที่กรุงเทพ วันนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์พรุ่งนี้ไปต่อที่ถนนข้าวสาร ท่านต่อไปครับ เพิ่งกลับจากถนนข้าวสารสนุกและมันมาก พรุ่งนี้คิดว่าจะไปถนนสีลมหรือไม่ก็สนามหลวง สงกรานต์ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วสำหรับฉันและเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่ไทยขอให้ทุกคนมีความสุขจากไอร์แลนด์ ท่านต่อไปครับ คนอเมริกันขอสวัสดีคนไทยทุกคนและเชิญชวนมาร่วมเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่กันนะ เมื่อวานนี้แค่อุ่นเครื่องก็สนุกแล้ว แต่วันนี้เล่นจริงบอกเลยมันสุดเหวี่ยงจริงๆ แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันอีกนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า สวัสดีปีใหม่ไทยเช่นกันจากแคนาดา เมื่อวานนี้ฉันเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ที่อุโมงค์น้ำ แต่วันนี้เดินไปตามถนนคูเมืองสาดน้ำกันมันมากทั้งนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ พรุ่งนี้พร้อมลุยเหมือนเดิมแล้วเจอกันนะ ท่านต่อไปครับ อากาศที่พัทยาร้อนมากก็เลยสาดน้ำสงกรานต์ตั้งแต่วันที่สิบเพื่อคลายร้อน และน่าจะเล่นยาวไปถึงวันไหลที่สิบเก้า นี่คือครั้งแรกที่ได้เล่นสงกรานต์คิดว่าวันไหลจะสุดเหวี่ยงมากกว่านี้ สวัสดีปีใหม่ไทยจากสวีเดน ท่านต่อไปครับ วันนี้เดินผ่านซอยนานาได้เล่นน้ำกับสาวประเภทสองไทย พวกเธอถามพวกเราว่ามาจากไหนก็ตอบว่ามาจากฟิลิปปินส์ พอได้ยินคำตอบพวกเธอก็ welcome หลังจากนั้นพวกเราก็สนุกสนานสุดเหวี่ยงกับการสาดน้ำ ท่านต่อไปครับ สงกรานต์เป็นคำของอาเซียนตอนบนและทุกประเทศก็ยึดเอาวันที่ สิบสาม ของทุกปีเป็นวันขึ้นปีใหม่ เช่นกันกับประเทศลาวของฉันก็มีเทศกาลสงกรานต์เหมือนกับประเทศไทย ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมาสัมผัสสงกรานต์ลาว ท่านต่อไปครับ เริ่มแล้วสงครามน้ำที่ภูเก็ตวันนี้ได้เล่นสาดน้ำกับชาวยูเครนด้วย ฝากถึงผู้นำประเทศรัสเซียของฉันให้คุยกับผู้นำยูเครน เปลี่ยนจากปืนจริงมาเป็นปืนฉีดน้ำดีกว่าไหมมันแค่เปียกไม่ถึงตาย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เห็นด้วยในฐานะชาวยูเครนที่หลบภัยสงครามมาอยู่ภูเก็ตเหมือนคุณ อยากให้สงครามที่เกิดขึ้นในประเทศของเราทั้งสองจบ เปลี่ยนจากการสาดกระสุนมาสาดน้ำสงกรานต์กันดีกว่าสนุกกว่ากันเยอะ ท่านต่อไปครับ สงกรานต์ปีนี้กลับประเทศเมียนมาไม่ได้เพราะสถานการณ์ยังไม่ปกติ ก็เลยชวนเพื่อนๆจากสมุทรสาครมาเล่นสงกรานต์ในกรุงเทพ ขอพรปีใหม่พม่าขอให้ประเทศเมียนมากลับมาสงบสุขโดยเร็ว ท่านต่อไปครับ สวัสดีปีใหม่ไทยแลนด์จากเวียดนาม เหตุการณ์วันนี้ที่ถนนสีลมชุลมุนวุ่นวายมาก เจอโจทย์แก๊งอินโดนีเซียก็เลยขอระบายความแค้นที่สะสมมาจากสนามฟุตบอล ปืนฉีดน้ำคนละกระบอกยิงกันยับเละทั้งคู่ ท่านต่อไปครับ สงขลาหาดใหญ่ตอนนี้เต็มไปด้วยคนมาเลเซียที่เข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์ ฉันและเพื่อนๆก็มาทุกปีเหมือนกับเทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลของคนมาเลเซียไปแล้ว คืนนี้เจอกันอีกรอบนะเพื่อนๆ ท่านต่อไปครับ ฉันเป็นคนเยอรมันนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าร่วมเล่นสงกรานต์ไทย ที่ภูเก็ตวันนี้สนุกมันมากคิดว่าจะเล่นทุกวันจนกว่าจะจบเทศกาล ขอสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนขอให้โชคดีมีสุขภาพแข็งแรงนะ ทัศนคติของชาวโลกท่านสุดท้ายครับ แค่วันแรกก็สนุกแล้วเหลืออีกสองวันสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่กรุงเทพ คิดว่าถ้าเพื่อนๆยังไหวก็จะชวนกันไปต่องานวันไหลที่พัทยา สวัสดีปีใหม่ไทยแลนด์จากพวกเราชาวแก๊ง แอล จี บี ที ไต้หวัน นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวโลก ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ